1 ขวบ 4 เดือนนะคะ ตอนที่คุณแม่เนี่ยจะพาไปที่โรงพยาบาลระหว่างทางที่จะไปพยาบาลก็จ่ายยาให้ปรากฏว่าทำให้น้องเนี่ยปวดแสบปวดร้อน
ค่ะ
เหมือนมีแผลไหม้ที่บริเวณลำคอ จนทุกวันนี้ยังต้องรักษาตัวกันอยู่เลย ล่าสุดทางโรงพยาบาลค่ะ พาเจ้าหน้าที่พยาบาลคนนี้กับทีมเภสัชกร เข้าไปขอขมาคุณแม่ของเด็กนะคะ ทางโรงพยาบาลบอกว่า พร้อมจะดูแลให้รักษาน้องเนี่ยจนกว่าจะหายเป็นปกติ ไปดูก่อนค่ะว่าคุณแม่ว่ายังไง จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปขอขมาเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เสียใจ มันก็เป็นแผลในใจพี่นะบอกเลยว่าตอนเนี้ยที่พี่ทำงานพี่ไม่ พี่ต้องระวังให้มากขึ้นจากบทเรียนเนี้ยพี่บอก พี่ขอโทษจริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจ
คือหนูอ่ะขอแค่พี่เอะใจไม่ว่าจะใครหรือใครก็แล้วแต่พี่เอะใจตามที่เขาแจ้งหนูนิดนึงเช็คนิดนึงเพราะตอนแรกหนูฉีดแค่2 ซีซีอาจจะไม่เป็นหนักถึงขนาดนี้
ใช่
หนูแจ้งไปแต่พี่ก็ยืนยันว่าคือยานอนหลับ แล้วก็ให้ฉีดจนหมดไปแต่พี่ก็ยืนยันว่าคือยา
วันนี้คุณแม่นิ่งแล้วนะคะ
ให้ฉีด
หลังจากที่วันแรกๆนะคุณแม่ร้องห่มร้องไห้เสียใจนะพอเห็นสภาพเห็นอาการของลูกแล้ว
ค่ะ
วันนี้พยาบาลกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เอาพวงมาลัยเนี่ยมาขอขมามาขอโทษ คุณแม่ของน้องวัยขวบ 4 เดือนนะคะ โดยบอกว่าตลอดเวลาที่ทางพยาบาลร้องไห้เนี่ยแล้วก็ยอมรับเลยนะ ไม่ได้อ่านฉลากให้รอบคอบเขาบอกว่าหลังจากนี้จะถือเป็นบทเรียนในการทำงาน แล้วก็จะเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น จากเสียงที่เราได้ยินในคลิปสักครู่นี้ค่ะ พยาบาลบอกว่าเป็นแผลใจของพี่เหมือนกัน แต่หลังจากนั้นคุณแม่ก็บอกกลับไปเหมือนกันว่าวันนั้นหนูเตือนพี่แล้วนะ หนูทักพี่แล้ว หนูถามพี่แล้ว พี่ก็ยังยืนยัน หลังจากคุยกันนะคะทำความเข้าใจกันไปชั่วโมงหนึ่งนะคะ ทางด้านของนายนนท์จินดาเวชค่ะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงบอกว่า ความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนี่ยเกิดขึ้นในเชิงระบบการจัดเก็บยา โดยการจัดเก็บยาที่ใช้ภายในภายนอกมันไปอยู่ใกล้กัน เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติงานเตรียมยาผิดพลาดคลาดเคลื่อน เพราะไม่ได้อ่านฉลากยาให้ดี สีของบรรจุภัณฑ์มันใกล้เคียงกันด้วย แต่หลังจากนี้จะมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พิจารณาบทลงโทษที่เหมาะสม ส่วนเงินช่วยเหลือเยียวยาค่ะเบื้องต้น ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มอบเงินช่วยเหลือ 400,000 ให้ครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ ส่วนทางโรงพยาบาลคู่กรณี ยินดีให้ความช่วยเหลือ ทั้งจัดรถรับส่งให้คุณแม่ จากบ้านพักมาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลที่ลูกชายเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ แล้วถ้าในอนาคตน้องวัยขวบ4 เดือนมีอาการเจ็บป่วยอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรงพยาบาลบอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือดูแลเรื่องของการรักษาพยาบาลทุกอย่างแล้วก็รวบรวมเงินจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาช่วยด้วยนะคะในการดูแลน้องเพราะว่าคุณแม่ต้องสูญเสียรายได้ช่วงที่มาเฝ้าอาการของลูกรวมไปถึงรับปากว่าจะปรับปรุงคุณภาพการให้บริการให้ได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยกับผู้มาใช้บริการ
อืม
แม่ค่ะแม่ได้ยินแบบนั้นแม่บอกว่าถ้าพูดถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาแม่รู้สึกพอใจในระดับหนึ่งนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่า
ค่ะ
คือแม่บอกว่าแล้วถ้าหลังจากนี้ หรือน้องค่อยๆโตไปเนี่ยน้องมีอาการอย่างอื่นอย่างใดใครจะมารับผิดชอบเมื่อวันนี้โรงพยาบาลพูดว่าจะดูแลให้ไปตลอดจนกว่าน้องจะหายดีหรือแม้แต่หลังจากนี้ถ้ามันไปมีอาการอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับสาเหตุการให้ยาผิดครั้งนี้โรงพยาบาลก็พร้อมจะดูแลแม่บอกอ่ะตรงนี้แม่พอใจส่วนตัวแม่บอกไม่ใช่คนใจร้ายอะไรนะที่จะไม่ให้อภัยในความผิดพลาดแต่ยอมรับว่าวันนี้ยังให้อภัยแบบ 100% ไม่ได้เพราะยังไม่รู้เลยว่าอนาคตลูกชายจะได้รับผลกระทบจนเกิดความผิดปกติอะไรอีกหรือไม่ส่วนอาการของน้องในวันนี้นะคะดีขึ้นค่ะไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วคาดว่าอีกวัน2วันน่าจะออกจาก
อืม
ICU ได้แล้วเดี๋ยวเตรียมส่องกล้องจะได้เข้าไปดูแผลในกระเพาะอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะสัปดาห์หน้าอัปเดตอาการกันอีกทีค่ะ
อืม ขอให้หายไวๆและไม่มีอะไรแบบติดค้างเรื้อรังนะคะไม่งั้นเดี๋ยวน้อง่จะใช้ชีวิตยังไงอะตัวน้อยแค่นี้เองนะคะก็เกิดการขอโทษแล้วแม้ว่ามันจะมาช้าไปหน่อยก็ตาม
ใช
เรารู้สึกว่าพยาบาลมาช้าไปนะคะแต่ว่าอะก็คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรยังไงถ้าถามว่าให้อภัยไหมเนี่ย
ค่ะ ยังไม่ร้อย
ก็ให้ร้อยไม่ได้อยู่แล้วนะคะทำลูกแม่ขนาดนี้แล้ววันนั้นเนี่ยมันหกใส่มือแม่แล้วแม่แสบแล้วแม่บอกให้หยุดให้ดูให้ตรวจสอบพยาบาลก็ดื้อไม่เชื่อคุณแม่อีกด้วยวันนั้นนะคะก็เลยทำให้น้องเนี่ยบาดเจ็บหนักขนาดนี้เอาหายไวๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ